ไปยังไปเร็วค่ะมาป๊าป๊าหิวข้าวแล้วเร็วลูกไป หมาเหรออันนี้หมาเหรอคะเร็วๆแต่ป๊าจะกินหมูค่ะลูกวันนี้ป๊าไม่กินหมาลูกเปิดรายการกันแบบนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> BB ไม่ยอมลุกสวัสดีครับทุกคนผมบาส BB Memory นะครับวันนี้เราจะทำเมนูข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นไข่ออนเซ็นค่ะโอเคเดี๋ยวไปเลือกซื้อวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะครับ
ไข่ออน
ถึงแล้วทุกคนทุกคนเคยเห็นข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นที่กินกันในห้างไหมฮะน่าจะเคยกินกันนะวันนี้เดี๋ยวมีวิธีทำให้ด้วยนะฮะ by Chef Book นะครับแล้วก็ไข่ออนเซ็นแบบล้นหลามอ่ะใครที่ยังไม่กินข้าวนะครับไปหาอะไรมากินพร้อมกันเลยนะฮะเอาไหนคะลูกโอ้ BB ได้ผักแล้วใส่รถเข็นเลยค่ะใส่ยังไงคะโอ้ยใส่เลยค่ะลูกเก่งมากวันนี้เราพามาเลือกซื้อวัตถุดิบกันเลยนะเพื่อนๆจะได้เอาไปทำตามกันได้นะครับวันนี้ใช้อะไรบ้างคะ
หอมหัวใหญ่ค่ะ
อ้าวเจอยัง
เจอแล้วค่ะ
นี่ครับหอมหัวใหญ่ฮะเอากี่ลูกครับวันนี้
สองลูกพอแล้วค่ะ
นี่เชฟบุ๊กและนู่นก็เชฟ BB ฮะ BB จะเอาฟิตไปไหนคะลูกเอามาทำไมคะลูกเอามาจากตรงไหนคะ เอาไปเก็บเลยซนจริงๆเลย อ่ะได้หอมหัวใหญ่แล้วต่อไปเป็นอะไรคะ
ขิงค่ะ
ขิงด้วยใช่ไหมขิงแบบนี้เหรอมะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปซอยให้ละเอียดละเอียดอะค่ะ
เอารองเท้า BB ไปไหนอะ
บีบี
BB
BB เอา
โอ้โห ตัวยุ่งจริงๆเลยเนี่ย ทุกคนเราได้ขิงแล้วนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะฮะตอนนี้ได้มาแค่2อย่างเองครับไหนคะ
อ๋ออันนี้
เอานี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอา2แพ็คเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้หมูแล้วทุกคนหมูชาบูนะครับใครจะทำตามใช้หมูชาบูนะสไลด์เรียบร้อยแล้วนะฮะลื่นอีกแล้วคลิปนี้หมูชาบูสไลด์ได้แล้วค่ะลูกเก็บเลยค่ะ โอเคนี่ด้วยค่ะวางไว้เลยค่ะโอเคป้ายอะไรคะ
อะโวคาโดค่ะ
เรามาซื้อข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
มันมีประโยชน์ที่รักอะโวคาโดให้ลูกกิน
อะไรนะ
มันมีประโยชน์มากเลยค่ะก็ให้น้อง BB กิน
ให้น้อง BB กินอ่ะ
บีเอาอะโวคาโดไหมคะน่าเห็นไหม
เอาไหม
เอา
เอาด้วยอ่ะโอเคไปต่อที่รักมานี่เราข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นมันมีชื่อไม่ใช่เหรอชื่ออะไรนะ
บูตะดง
อูตาด้ง
ใช่ไหมอ่ะป๊าป๊าไม่รู้
<laughs> ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นอูตะด้งโอเคอูตะด้งนะครับ
มิลินค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยคือข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นเนี่ยต้องใส่ซอสมิรินนะครับซึ่งเฮียก็ไม่รู้จักบุ๊กก็ไม่รู้จักนะฮะแต่เราจะมาหากันครับเอาแล้วทุกคนหาซื้อซอสมิรินไม่ได้จะได้ถ่ายคลิปไหมเนี่ยวันนี้หาอยู่นะบอกให้เฮียมาหาซื้อที่นี่ด้วยนะไปถามพนักงานเรียบร้อยฮะเอาไปไหนแล้ว สุดท้ายทุกคนไม่มีเหรอ <laughs> ไปไหน เอ้ามีเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่ไงคะที่รัก
เป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหมูแล้วก็มีไข่ออนเซ็น
ในที่สุดก็หาเจอนะครับมันคืออะไรอะมะ
คือเหล้า
ซอสมิรินคือเหล้าเหรอ
ใช่มีแอลกอฮอล์
เอ้าแล้วป้าไม่กินแอลกอฮอล์นะ
กินได้มาเป็นซอสปรุงรสหวานก็นิดหน่อยก็เหมือนเวลาเรากินอาหารฝรั่งแล้วแบบเขาใส่ไวน์แดงไวน์ขาวอะไรอย่างเงี้ยที่รักนิดเดียว
อ๋อค่ะโอเคค่ะข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นจะต้องมีซอสมิรินด้วยนะฮะไปกันต่อครับผมคืนนี้อีกยาวไกลกินกันให้อ้วนไปข้างหนึ่งไม่อ้วนอย่าหยุดกิน อ่ะซื้อไวๆไปฝากอาม่านะไปอาม่าชอบกินไปใส่รถเข็นค่ะลูกไปรถเข็นเราอยู่ไหนนี่รถเข็นอยู่นี่ใส่เลยค่ะเอาไปฝากอาม่านะ โอเคไปเข็นรถเลยไปเอาไปคิดตังค่ะลูกพูดรู้เรื่องอันนั้นน่ะ
ต้องใส่งาค่ะ
อะไรคะ อ๋อใส่งาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาเอาแบบไหนคะ
เอาแบบนี้ค่ะคั่วแล้วค่ะ
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแต่ว่านี้ต้องไปทำ
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นจะต้องใส่งาขาวด้วยครับที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนวันนี้ไข่ออนเซ็นฮะสรุปแล้วใช้ไข่ออนเซ็น
ครึ่งโหลค่ะ
ครึ่งโหล <laughs> โอ้เยอะนะเนี่ยไป เรียบร้อยแล้วทุกคนใช้เวลาเดินกันประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ว้าวไม่ถึง
ครึ่งชั่วโมงตอนนี้เราซื้อวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมที่จะไปอ้วนกันแล้วครับผมไปทำกันเลยดีกว่าครับ นี่ทุกคนสาหร่ายที่เราจะเอามาโรยข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นอูตาด้งนี่ครับสาหร่ายของเราเอามาทำเองฮะนี่ซื้อแบบนี้มานะ
homemade สุดๆ
homemade สุดๆเนี่ยต้องมานั่งตัดทีละเส้นทีละเส้นเนี่ย มาเชฟบุ๊กรายงานตัวค่ะนี่ครับวัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วฮะมีแค่นี้ครับงาคั่วสาหร่ายฮะเอามาตัดเป็นเส้นๆไข่ออนเซ็นข้าวญี่ปุ่นซอสมิรินน้ำตาลหัวหอมใหญ่ขิงซอยนะฮะแล้วก็หมูชาบูของเราโอเค
ใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ
ไม่ใช้น้ำมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ
เทลงไปเลยฮะ
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลครับใส่ไปเลยฮะ2 ช้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวคิดเอง ใส่มิรินนะคะ
มิรินครับอันนี้มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ด้วยนะฮะ มิรินแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาขวดเป็นร้อยใส่แค่นี้
ขิงซอยนะคะ
เทลงไปค่ะโหนี่ทำเหมือนแบบว่าเหมือนคล่องอ่ะทำเหมือนคล่องอ่ะ
เปล่าเลยครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกโอเค
หอมหัวใหญ่นะคะ
หอมมากเลยตอนเนี้ยนี่ครับเสร็จแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับให้ทุกอย่างมันสุกนะแล้วก็แบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันให้มันเข้ากันพูดเหมือนรู้ดีเลยนะแต่ไม่ได้ทำเองนะ น้ำเดือดเรียบร้อยครับนี่ฮะเอาให้ได้แบบนี้เลยนะเสร็จแล้วก็ หมูชาบูใส่ไปเลยค่ะข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น
อุตะด้งค่ะ
อูตะด้งนะครับเฮียจำไม่เคยได้สักทีแล้วก็คนไปเรื่อยๆฮะรอหมูสุกนี่ฮะมีทั้งหมูชาบูแล้วก็หมูบุ๊กครับผม <laughs> โอ้โห จะบอกว่าไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเอาบอกตรงๆเลย <laughs> นี่ครับหน้าตาประมาณนี้แล้วครับตอนนี้ระหว่างเชฟบุ๊กกำลังทำอยู่ครับ BB ทำอะไรคะ โอ้โหโดนหม่าม้าตีแน่นอนเลยเนี่ยทำหกอ่ะใครทำคะ BB <laughs> ตอบด้วย BB ทำลืมบอกเลยทุกคนฝากกดไลค์หน่อยครับเนี่ยข้างล่างนะฮะกดไลค์ให้เฮียหน่อยนะ <laughs> แล้วถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับมองลงไปข้างล่างฮะคำว่าติดตามนะหรือคำว่า Subscribe นะครับกดให้เฮียหน่อยฮะขอบคุณมากครับมิลินเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ป้าชิมหน่อย โป๊ะ รสชาติของขวดเนี้ยมันไม่ได้แบบว่ากินไม่ได้นะแต่เฮียเป็นคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์เลยไม่กินเลยเพราะฉะนั้นขวดเนี้ยแอลกอฮอล์แรงมากเฮียเลยแบบขนลุกนิดนึงอ่ะ อุ้ยเสร็จแล้วทุกคนโอ้โหหอมมากเลยทุกคนไปเปิดร้านขายไหมเดี๋ยวป้าทำให้ ทุกคนอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยจนขนลุกอ่ะเฮียอยากเปิด meeting อ่ะให้ทุกคนมากินข้าวฝีมือบุ๊กเลยจริงๆ เรียบร้อยแล้วฮะข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นอูตะด้งไข่ออนเซ็นโอ้โห บ้านเราทำได้ครับ นี่ครับทุกคนมีสาหร่ายที่เฮียตัดไว้ตั้งแต่ต้นนี่ฮะแล้วก็มีโรยงาด้วยน่ากินไหม ไปฮะ มามาเอ้ยถ้าป้ามีเงินมาจะเปิดร้านอาหารให้มาจริงๆไปทำข้าวขายเถอะคือรสชาติมันจะออกแบบหวานๆเค็มๆมีกลิ่นของกลิ่นสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะง่ายๆเลยแค่นั้นเองกลิ่นสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะมาค่ะที่รักอ่ะช้อนค่ะ นี่ฮะสวยงามครับไปชน ป้าภูมิใจในตัวมามาก มันหอมขิงมากเลยอ่ะเนอะมีกลิ่นขิงแบบหอมมากเลยตอนนี้เวลาประมาณ5 ทุ่มแล้วครับ ถ่ายตั้งแต่2 ทุ่มไปค่ะ นี่ฮะทุกคนเอาแบบใกล้ๆเลยนะให้เห็นเลยว่ามันน่ากินจริงๆแล้วมันอร่อยมากอ่ะแล้วหมูนี่นุ่มมากเลยอ่ะนี่ฮะตักไข่ออนเซ็นครับใส่ไปก่อนโปะหมูไว้เลยฮะ นี่ครับ ไปที่รัก ขอบคุณครับ นี่ฮะ ป้าว่าไม่พอ จานนี้ไม่พออ่ะอย่าแย่งป้านะคะ <laughs> มาขอไข่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ตักขึ้นมาเลยค่ะนี่สวยงามไหม ไปค่ะ
ป๊าป๊ามันเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ทุกคนเอ้ย BB นั่งอยู่ข้างละเลงถั่วเละเทะหมดเลย ขอบคุณค่ะ ไข่ออนเซ็น มันจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย เฮียเป็นคนชอบกินคำใหญ่ๆมันอร่อยอ่ะมันเต็มปากเต็มคำไม่ใช่ว่ามูมามนะหรือเรียกว่ามูมามก็ได้แล้วแต่
โอ้โป๊า
อร่อยมากๆ หอมขิง เวลาทำอย่าลืมใส่ขิงกันนะฮะได้ซอสมิรินอ่ะที่บอกว่ามีแอลกอฮอล์ซื้อมาขวด100 กว่าบาทใส่แค่นิดเดียว ที่เหลือนี่ไม่รู้จะไปใส่อะไรต่อเนี่ย มาหมูอูตะด้ง
โอเคค่ะโอเค อือฮึ
ต้อง <laughs> เดี๋ยวทุกคน BB ทำอะไรคะลูกโอ้โหดูพื้นดิอะไรเนี่ยม้าให้แม่มุกดูดฝุ่นก่อนนะ <laughs> มาทุกคนตอนนี้แม่บุ๊กให้ไปเคลียร์ BB แล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้เชฟบุ๊กเนี่ยทำให้เฮียกินอีกอร่อยมากไข่ออนเซ็นด้วยนะ ไปครับ ฟินมากหลายคนถามนะว่าเวลาเฮียกับพี่บุ๊กอะทะเลาะกันอะเป็นยังไงเอาไว้ตอนที่เฮียทะเลาะเดี๋ยวเฮียจะแอบถ่ายมาให้ดูนะฮะ <laughs> เป็นแบบว่าพญามารลงอะ <laughs> ล้อเล่นแต่ขอกินคำนี้ก่อน อร่อยมาก ชัวร์มากทุกคนไปฮะ หมดแน่ไม่ต้องมองเลยมาหมดแน่วันนี้ค่ะ บอกเลยว่าต้องไข่ออนเซ็นเท่านั้นนะ นัวมากเลยตอนนี้แฉะไปหมดแล้วเนี่ยข้าวเนี่ย อร่อยจนเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเคี้ยวอ่ะ หมดเรียบร้อยทุกคน ฝันดีแน่นอนคืนนี้ หมดแล้วครับทุกคนกับการกินข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นอูตะด้งไข่ออนเซ็นนะครับทำเองกินเองนักเลงพอนะฮะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาที่แน่ยังแพ้ลาฮะเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้